กล้องผมกดยัง
นี่นะครับ สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel และช่องมาต่อย Channel นะคะ
ว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยวนะครับลุงครับ
มีคำถามค่ะ
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่บ้านลุงพลทุกช่องนะครับ พอดีผมมีปัญหาเรื่อง นะครับ เรื่องของนายโพธินะครับนายโพธิ Channel นะครับ ซึ่งนายก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ บ้านลุงพลมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่เคยสร้างปัญหาหรือทำอะไรให้ใครเดือดร้อนนะครับ เพราะทุกคนที่ผ่านเข้ามาบ้านผม นะครับ บริเวณบ้านผม ไม่ว่าคุณจะมาด้วยประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายนะครับ ถ้าคุณวิ่งผ่านหน้าบ้านลุงพล นะครับ คุณจะโดนยูทูบเบอร์ ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด ไปโดนรถของท่านทุกคนนะครับ ที่อาจจะมีปัญหานะครับ ซึ่งถ้ามีปัญหาปุ๊บ แล้วท่านไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเลย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์นะครับ คุณเป็นสื่อสาธารณะ ที่คุณไปถ่ายทำที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะนะครับ สวนสาธารณะที่ใดก็แล้วแต่ครับ คุณจะไปถ่ายโดนใครเนี่ย ถ้าคนคนนั้นเขาไม่อนุญาต นะครับ คำว่าไม่อนุญาต คือบุคคลคนนั้นต้องเดินมาบอก YouTube ต้องมาบอกสื่อว่าห้ามถ่ายผม ห้ามถ่ายนะครับ ผมขออนุญาตไม่ให้ถ่ายนะครับ อะไรประมาณนี้ต้องแจ้งให้ สื่อรู้ต้องแจ้งให้ YouTube รู้ ว่าคุณไม่อนุญาตให้เขาถ่ายใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ FC ที่มานะครับ
ใช่ครับ
ยังพี่ถ่ายผมได้ใช่ไหมเพราะว่าผมอนุญาตให้ถ่ายใช่ไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้มีคำว่าห้าม นะครับ แต่ป้ายบ่งชี้ผมบอกชัดเจนห้ามถ่ายก่อนได้รับอนุญาต คือกำแพงบ้านผม รอบกำแพงบ้านผมต้องไม่มีภาพหลุดออกไป นะครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายระยะไกลขนาดไหนก็แล้วแต่ นี่ผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย นะครับ ผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้เลย ถ้ามีภาพ ที่ติดแม้กระทั่งกำแพงบ้านผม สื่อออกไป โดยที่ผมไม่ได้อนุญาต ผมสามารถเอาผิดได้ ถ้าวันหนึ่งวันใดผมจะเป็นต้องทำ พอดีมันมีปัญหาเรื่อง ของน้องนาย ซึ่งมีหมายมาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ยังไม่มีครับ
มีตำรวจมาแจ้ง บอกว่าจะมีหมายออกมาวันจันทร์คือพรุ่งนี้ นะครับ ช่องนั้นชื่อช่องอะไรครับ
เคยได้
ช่อง
เอ่ยได้เลยครับ เอ่ยได้เลย
เป็นช่องหาหวยนะแต่ว่ามัน
ช่องหนหวย
ครับ
หนหวยอะไรครับ
คุณหวย เลขแม่น
หนหวยเลขแม่นนะครับ
ครับ
รู้ รู้จักนายโพธิว่าชื่อช่องหนหวยเลขแม่น
ครับ
นะครับ เขาบอกเขาวิ่งผ่านหน้าบ้านลุงพลมาตั้งแต่วันที่11เพื่อที่จะเดินทางไปสกลนครหรืออะไรสักอย่างนี่แหละในการให้ปากคำของเขาซึ่งมันเป็นคลิป ที่เขาถ่าย ผมทราบว่ามีคนที่ถ่ายให้เขาคือคนที่เรารู้จักกันดี ถ้าเอ่ยชื่อทุกคนจะรู้ นะครับ ตระกูลจอครับ นะ
รู้จ้ารู้
ผมจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเอากฎหมายข้อไหนนะครับที่จะมาทำร้ายนายโพธิได้ นายโพธิคือคนที่ผมให้ถ่ายทำ ชีวิตผม โดยที่ผมอนุญาตให้ถ่าย แต่สื่อที่ผ่านไปผ่านมาต้องขออนุญาตผมก่อน คำว่าต้องขออนุญาตผมก่อนผมต้องอนุญาตเท่านั้น แต่คุณถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลยตอนแรกถ่ายได้เลยครับแต่ถ้าเมื่อวันใดผมไม่พอใจ ผมเดินไปบอกว่า ขอลบได้ไหมครับขออนุญาตลบคลิปผมเลยนะครับอย่าให้มีภาพนี้หลุดออกไปนะครับคุณต้องลบใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมไม่ได้บอกก็คือสื่อออกไปได้เลยครับไม่มีปัญหา แต่ปรากฏว่าช่องหนหวยเลขแม่น ไปลงบันทึกประจำวันนะครับเพื่อที่จะเอาผิดนายโพธิ นะครับ ผมแจ้งให้หนหวยรู้เลยนะครับว่านายโพธิได้มาบอกลุงพลแล้วที่บ้านนะครับ ลุงพลก็จะได้นำนะครับพาทนายสมเกียรตินะครับเดี๋ยวจะติดต่อทางทนายสมเกียรตินะครับเพื่อที่จะเข้าไปรับฟังนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ทำไมน้องเขาไม่มาขอโทษกันก่อน หรือมาพูดคุยกันก่อนให้มันเข้าใจกันก่อนทำไมต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเพราะนายโพธิก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ถ่ายเขาโดยพละการ
ไม่ได้กล่าวให้ร้าย
ไม่ได้ให้ร้ายครับเพียงนายโพธิบอกว่า นายพูดลักษณะว่า รถคันนี้หรือช่อง YouTube ช่องนี้ได้ไปถ่ายแถวข้างบ้านผมหลังบ้านผม แต่ระยะไกลหรือห่างขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบแต่ในคำให้การของเขาที่เขาคุยกับร้อยเวรนะครับ เขาบอกว่าเขาถ่ายอยู่บริเวณ ร้านอาหารตามสั่ง น่าจะเป็นร้านปลาซอที่เรารู้จักกัน
ครับ ว่า
นะครับไม่ว่ามันจะห่างขนาดไหนเขาจะยกกล้องสูงขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ
เขาบอกว่าห่าง 20
แต่ถ้าโดนกำแพงบ้านผมผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ นายโพธิดูดคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับมีหลักฐานเรียบร้อยนะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะออกมาพูดก็คืออยากจะให้นะครับหนหวยเลขแม่นนะครับ มาคุยกันดีๆนะครับ อย่าไปเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาวุ่นวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่าตำรวจเขามีหน้าที่ที่ทำอะไรเยอะกว่านี้นะครับทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินมากกว่านี้ นะครับไม่ควรจะเอาเรื่องจุกจิกจู้จี้เล็กๆน้อยๆคุณขับรถมาจอดบริเวณบ้านลุงพลคุณก็ต้องโดนถ่ายอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับรถป้ายแดงวิ่งขึ้นเหยียบพรมเขียวเราเป็นไงครับ จนพวกเราเข้าใจผิดคิดว่าคนคนนั้นอยู่ในรถเป็นคนนั้นคนนี้จนมีเรื่องมีราวกันเยอะแยะมากมาย เพราะว่า พอเจ้าตัวเขาออกมาว่าเขาไม่ได้อยู่ไม่ใช่เป็นเจ้าของรถอย่างนั้นนี้เห็นไหมครับแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยที่เราเข้าใจผิดกัน
ครับ
สุดท้ายเราก็เคลียร์กันลงตัว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้หนหวยเลขแม่นนะครับ ถ้าคุณเป็นมืออาชีพพอนะครับถ้าคุณเป็น YouTube จริงๆนะครับ บอกว่ามาถ่ายตาชาญแล้วคุณมาหน้าบ้านผม อาจจะไม่ได้ถ่ายลุงพลก็จริง แต่การถ่ายทำคลิปของคุณน่าจะมีติดกำแพงบ้านลุงพลบ้างเชื่อว่าต้องมีครับผมก็อยากให้ทุกคนดูคลิปตรงนั้นออกมาด้วย
ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานที่จะไปต่อสู้กับเขา
ครับ
ถ้าหนหวยไม่ยอมนะถ้าไม่ยอมนะครับ หนหวยเลขแม่นนะครับฝากด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นสื่ออิสระที่คุณรักความก้าวหน้านะครับ คุณอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นประเด็นนะครับเพราะบ้านลุงพลมันมีประเด็นเยอะอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าอยากลองของ ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับเพราะว่าได้ยินว่านายโพธิทำคลิปขอโทษไปหลายคลิปแล้ว
ค่ะใช่
แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับ เขาก็ยังบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่ครับ
ไม่รู้เพราะอะไร
ครับคำว่าที่สุดนะครับ
ไม่เป็นไรครับ เราฟ้องก็ด้วยภาพฟ้องก็ด้วยหลักฐาน นะครับต่อให้คุณพูดให้สละสลวยขนาดไหนเวลาคุณไปลงบันทึกประจำวัน คำแก้ต่างของเรามีคำตอบอยู่ที่นายโพธิ เจตนาไม่เจตนาขัดเจตนาหรือไม่เจตนาอยู่ที่นายโพธิคือคำตอบ เพราะทุกคนถ่ายชีวิตหน้าบ้านผมทุกคนอิสระถ่ายได้หมด ยกเว้นว่าจังหวะที่ผมถุยน้ำลายบ้างทำอะไรบ้างผมก็บอกทุกคนไม่ต้องถ่ายนะใช่ไหมผมก็ส่งสัญญาณไอ้อย่างเงี้ย มันเป็นส่วนตัวพวกนี้หนูอยากถุยน้ำลายอ่ะเอาพูดง่ายอยากถมน้ำลายอยากทำนู่นทำนี่อ่ะเล็กๆน้อยๆบางอย่างผมไม่อนุญาตผมก็บอกไม่ต้องถ่ายนะผมก็จะบอกอย่างนี้ทุกคนก็จะเข้าใจว่าคือไม่ให้ถ่าย
ทุกคันต้องถ่ายมาตรงนี้ ทุกคัน
แล้วพี่อนุวัฒน์01 Channel พี่คิดว่ายังไงครับกรณีของหนหวยเลขแม่น
เมื่อวานผมก็คุยแล้วว่ามันไม่มีประเด็นที่เขาจะไปแจ้งความได้เลยจริงๆแล้ว
ครับผมดูแล้ว
ฟังคำพูดมาไป กล่าวหาให้ร้ายเขาหรือเปล่าก็ไม่ได้ให้ร้าย
ครับ ครับ
ก็เห็นแต่รูปรถแวบๆมองไม่รู้ว่ารถอะไรด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็ไม่น่าอะไรก็เดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
คือถ้าคุณเอารถมาจอดนะครับถ้ามียูทูบเบอร์ถ่ายไปเจอรถเนี่ยอย่างรถวีโก้เนี่ย
ครับ
นะครับวีโก้ของ FC 2ท่านเนี่ยถ้ามียูทูบเบอร์บ้านผมน่ะแพนกล้องไปถึงถูกรถปั๊บพี่สามารถเดินลงมาบอกห้ามเอาภาพผมออกไปออกโฆษณานะห้ามเด็ดขาดอย่างเงี้ยยูทูบเบอร์มีความผิดครับถ้าเขาไม่ลบนะครับผิด
เราลบออกอยู่แล้วเราก็ไม่เอาอยู่แล้ว
อันนี้ผิดครับกฎหมายเขาก็กฎหมายเลยเพราะเขาบอกแล้วว่าห้ามถ่าย นี่คือสิทธิส่วนบุคคลครับสิทธิทุกคนมีเท่าเทียมกัน แต่ ช่องดังกล่าวเขาไม่ได้ลงจากรถใช่ไหมนายโพธิ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เขานั่งอยู่ในรถแล้วเขาไปพูดไปคิดเองเออเองหมด
เขาไปพูดต้องไปแจ้งความเขาก็บอกจอดรถประมาณ1 นาที
อ่าฮะ
แค่นั้น
ครับ
แล้วก็เขา อาจจะกล่าวถึงหน้าปกผมก็มาดูหน้าปกไม่มีอะไรที่ ไปให้ร้ายเขาเลย
ครับ
นะครับแต่ไม่รู้ว่า เอาอะไรไปแจ้งความเหมือนกัน
แล้วหมอหนุ่มคิดยังไงครับ
ก็วันนั้นเขามาปุ๊บเขายืนอยู่หน้าปู่ปริจิตรครับลุงก็อยู่ตรงนี้นะครับ เขาไม่ถ่ายลุง ลุงก็เดินไปตรงข้างๆเขาเขาก็ไม่ถ่ายลุงมาเพื่ออะไรผมก็ยังงงอยู่ครับ
ครับ
ก็ผมวันนั้นมาผมขออนุญาตเขาเลยนะครับพอถ่ายเขาก็ถ่ายตาชาญ
อืม
แต่ว่านายโพธิพอถ่ายช็อตที่สองเดินไปถึงคนมันเป็นเรื่อง ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ครับลุงครับ
ครับ คือจริง ๆ แล้วเหตุการณ์เนี้ย ผมก็ไม่อยากให้หนหวยเลขแม่นน่ะ เอาไปติดเป็นติดอกติดใจอะไรขนาดนั้นนะครับ คุณรู้คุณเป็นสื่ออิสระ คุณทำมาสวัสดีครับสวัสดีครับ เพราะว่า สื่ออิสระคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณทำเรื่องแบบเนี้ย คุณต้องเจออะไรมากมาย แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย คุณไม่มาคุยกับเขาอะ เจ้าของเหตุการณ์อย่างเงี้ย
คือ
ซึ่งไปเอาผิดกันทางกฎหมายเลย
จริงๆก็บอกนายไปแล้วว่าก็บอกกล่าวให้กล่าวถึงเขาแล้วว่า ถ้ามันผิดพลาดก็ขอโทษแล้วมาคุยกันจะให้ไปขอโทษที่ไหนก็
ครับ
ไปไม่ต้องไปถึงโรงพักก็ได้
ก็ฝากให้ทุกคนลงคลิปนี้ด้วยนะครับ นะเผื่อว่าหนหวยเลขแม่นนะครับ เขาจะได้ นะ ตั้งสติ แล้วก็มาคุยกันก็ได้นะครับ อย่าไปเอาถึง จนถึงที่สุดนะ มันยังมากก็เคลียร์กันที่โรงพักแค่นั้นแหละครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
นะครับ คลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราก็ คุยกับทนาย